บอล
งาน งานอะไรวะ
แบ้คือแพะอีดอก มึงจะมาสวยอะไร ชิบหาย เนี่ยเขาเขียนอยู่แบ้แปลว่าแพะ
ใคร
เขาเขียนอย่างนี้ดอก
มึงไม่ใช่คนอีสานค่ะ
มาสวยอะไรอีดอก คนเลยมาสวยแบ้
หน้าแบ้ไงมึงไม่ใช่คนอีสานค่ะ
อีดอก มาสวย
นี่สวยเหมือนหมากเล็บแมวเลยค่ะ
เรานะคะ คืออะไรวะหมากเล็บแมวอะ
มันจะเป็นอ่า
มึงน่ะโกหกกูทุกอันเลย
ไม่หมากเล็บแมวอ่ะมันคือมันคือผลไม้ภาคอีสานแต่ต้นมันจะมีหนาม
อร่อยไหม
เปรี้ยวๆเหมือนเนี่ยเลย
กูฉีดโรลออนมาค่ะอีหนุ่ม หาแกงนะอีนี่ชอบแกงกู
เออฉันก็ว่าอยู่กินบักเล็บแมวอยู่ไหน
อืมเออเหมือนอาหารแมวอะกูกินเหมือนอาหารแมวอาหารแมวเลย
น่ารักน่ารักน่ารักเป็นแมวเรียงงุยงุย
เออ
ไหนลองทำท่าแมวกินหน่อยค่ะ
แมวโพง
แมวพ่งคืออะไรวะ
แมวโพง
คือ
ถามต้องถามคนในคอมเมนต์แมวโพงคืออะไรแมวโพงคือแมวพันธุ์ที่คล้ายๆสกอตติช ที่น่ารักแบ๊วๆจริง
อืม อืม
ชอบชอบ
อันนี้เรื่องจริง
ชอบออกแบบอยู่แถวๆกอไผ่ตอนกลางคืนไหมคะ
นี่ ตัวอะไรคะคุณแป้ง
อันนั้นอันนั้นแมวเป้าค่ะ
เขาบอกว่า
อันนี้คือ
อันเนี้ย
เออยูนาบีไปดูแมงคามที่ห้องเราไหม
เยอะนะ แมงคาม มันคือแบบแปลว่าผีเสื้อเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
กามึงหลอกกู
ถ้าเอาภาคอีสาน
กูเปิดหาเลยอีสัตว์แมงคามแปลว่าอะไร
ภาค ผีเสื้อภาษาอีสานเขาเรียกแมงคาม
เปิดมาเป็นกบนะอีดอก
ไม่ใช่กบ
ทวิตเตอร์ขึ้นเลย
อุ้ยแรงมากอุ้ยจำแจ๋วแรงเวอร์โอ้ย
ปิดก่อน ไหนแมงชื่ออะไรนะ
แมงคาม
มันขามมีดอก
แมงคามได้ไงแมงคามไปดูแมงคามดิ
นี่ไง พัก เสื้อผีเสื้ออะไร อุบาทดุมเนี่ยแมงคาม บอกกูผีเสื้อ
เออฉันลืมเอานี่ออก
มีคนบอกว่าเก็บที่พ่อนิดนึงนะคะแม่รอเลน
เก็บอะไรนะ
คีโพ
พี่พ่อคืออะไร
คือแบบว่าอ่ะผมมันหลุด
ไม่ใช่แล้ว พ่อคืออะไร
คีโพก็คือแบบว่า อันนี้เนี่ยมันจะหลุดเนี่ยเก็บดีๆเอ้า
กล้า โกหกนะอีหนุ่ม
คีโพแปลว่าอะไรเนาะ
พี่พ่อแปลว่าอะไร
เก็บคีโพดีๆเขาบอก
นี่ก็ไม่ค่อยรู้ด้วย เออ
คีโพ เขาบอกว่าเก็บ
อืม
ทุกคนพนมมือกัน พุงรอเลนสวด
สวดทำไมวะสวดแปลว่าอะไร
เออ
สวดแปลว่าอะไร
สวดแปลว่า พระเทศ
พักเทศเลยของมึง เหมือนหน่อไม้อะ